วันสมเด็จ พระเทพรัตนราชสุดา เปรียบดังมหา มิ่งมงคล อันยิ่งใหญ่
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร รัฐสีมาคุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี ประสูติเมื่อวันเสาร์ที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2498 ทรงสำเร็จการศึกษาในระดับอนุบาลศึกษา จนถึงระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ โรงเรียนจิตรลดา ทรงสำเร็จการศึกษาในระดับอุดมศึกษา อักษรศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง จากคณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาจารึกภาษาตะวันออก จากมหาวิทยาลัยศิลปากร และอักษรศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาภาษาบาลีและสันสกฤต จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และทรงสำเร็จการศึกษาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาพัฒนาศึกษาศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒในปีพุทธศักราช 2529 พระราชกรณียกิจของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่ทรงมีต่อสังคมไทย นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอเนกอนันต์ ทรงเป็นที่รักอย่างหาที่สุดมิได้ของประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า นอกจากจะทรงมีพระเมตตาเยี่ยมเยือนและช่วยเหลือประชาชนทั่วแผ่นดินไทยแล้ว ยังทรงดำเนินโครงการต่างๆ อันเป็นคุณูปการต่อสังคมไทยอย่างใหญ่หลวง ด้วยพระปรีชาสามารถทางด้านทัศนศิลป์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเริ่มศึกษาศิลปะจากโรงเรียนจิตรลดา นอกจากกระบวนการศึกษาศิลปะในโรงเรียนแล้ว ประสบการณ์ตรงของพระองค์ ในสภาพแวดล้อมที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงสร้างสรรค์งานจิตรกรรมสีน้ำมันอย่างมากมาย ในช่วงปีพุทธศักราช 2502 ถึง 2510 นั้น ย่อมเป็นพลังสำคัญในการกระตุ้นให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงใฝ่พระทัยในการสร้างสรรค์งานศิลปะด้วย ในช่วงปีพุทธศักราช 2525 ถึง 2528 ซึ่งเป็นช่วงที่ทรงศึกษาในระดับการศึกษาดุษฎีบัณฑิต ณ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ทรงทุ่มเทการเขียนภาพกว่า 50 ภาพ ทั้งภาพสีน้ำ สีน้ำมัน และสีโปสเตอร์ เป็นภาพที่มีเนื้อหาสาระเป็นภาพทิวทัศน์ ภาพอาคารสิ่งก่อสร้าง ภาพดอกไม้ ภาพสัตว์ ภาพจินตนาการ ภาพเกี่ยวกับชีวิตและการทำงาน ภาพฝีพระหัตถ์เหล่านี้แม้จะมิได้แสดงทักษะในการเขียนภาพระบายสีเหมือนศิลปินอาชีพ แต่พระองค์ได้ทรงแสดงการตัดสินใจในการระบายสีอย่างอิสระและมั่นพระทัย แสดงความบริสุทธิ์พระทัยในการแสดงออกแต่ละภาพ หลังจากที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงทุ่มเทการเขียนภาพตลอดเวลา 3-4 ปีนั้นแล้ว ก็ทรงเขียนภาพเรื่อยมาอย่างต่อเนื่อง เป็นภาพทิวทัศน์ ภาพดอกไม้ ภาพหุ่นนิ่ง อีกช่วงเวลาหนึ่งที่ภาพจิตรกรรมฝีพระหัตถ์ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้พัฒนาไปอีกระดับหนึ่ง ระหว่างปีพุทธศักราช 2532 ถึง 2533 เป็นช่วงที่ทรงแสดงออกถึงการตัดสินพระทัยในการระบายสีอย่างรวดเร็วและแม่นยำ แสดงปรากฏการณ์อย่างฉับพลัน ทั้งสีน้ำ สีน้ำมัน และภาพเขียนแบบจีน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ภาพชุดสีน้ำที่ทรงเขียนที่หอประชุมมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ในวันสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2532 จำนวน 6 ภาพ คือภาพช้างสีฟ้า ช้างสีแดง ช้างสีเขียวชูดอกไม้ ภาพนักดนตรีฆ้องวง ภาพบัวขาว และภาพขอบคุณ รวมทั้งภาพสีน้ำมัน ยักษ์พันใหม่ ที่ทรงเขียนที่หอศิลปกรรมศรีนครินทรวิโรฒในวันสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2533 ทรงเขียนภาพสีน้ำมันจากสื่อดลพระทัยจิตรกรรมไทย ภาพยักษ์จับลิง ทรงระบายด้วยเกรียงระบายสี มีสีสดใสหนักแน่น และทรงระบายสีบริเวณพื้นด้วยสีผสมขาว เห็นรอยพู่กันขนาดใหญ่ ซึ่งทรงระบายอย่างรวดเร็วมาก หลังจากนั้นทรงเขียนภาพเป็นงานอดิเรก รวมทั้งทรงสร้างสรรค์ในวโรกาสต่างๆกัน ไม่ว่าจะเป็นภาพเขียนสีน้ำ ภาพเขียนแบบจีน ภาพเขียนที่ทรงใช้คอมพิวเตอร์เป็นสื่อสร้างสรรค์ ได้แก่ภาพช้างที่ทรงวาดในสวนนิทรรศการของคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒในวันสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2537 ก็ทรงแสดงพระปรีชาสามารถในการใช้สื่อคอมพิวเตอร์ควบคุมเส้นได้อย่างมั่นพระทัยยิ่ง ด้วยพระราชกรณียกิจและพระปรีชาญาณทางด้านทัศนศิลป์และศิลปกรรมศาสตร์ด้านอื่นๆ ดังที่ได้พรรณนามาโดยสังเขปนี้ ย่อมเป็นประจักษ์พยาน และเป็นแบบแผนการสร้างสรรค์ศิลปกรรมอันทรงคุณค่ายิ่งของประเทศชาติ ด้วยความสำนึกในพระกรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ สภามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒจึงขอพระราชทานพระราชานุญาต ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาศิลปกรรมศาสตร์ ทัศนศิลป์ แด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อเป็นมหาสวัสดิมงคล แก่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและคณะศิลปกรรมศาสตร์ สืบไปชั่วกาลนาน
จะสร้างสรรค์สังคม ของไทยด้วยปัญญา สู้ฟันฝ่า ตามรอยพระบาทเอ่ย